ช่วงเทศกาลสงกรานต์และก็หน้าร้อนที่จะถึงนี้นะครับพี่น้องประชาชน นะครับคงมีการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการกลับภูมิลำเนานะครับหรือเดินทางไปท่องเที่ยวเพราะนั้นถ้าเกิดจะเที่ยวนะครับให้ปลอดภัยและก็เป็นสุขนั้นนะครับจะต้องมีการเตรียมการนะครับ ประการแรกก็คือการเตรียมตัวเองนะครับเพราะว่า ถ้าสุขภาพของเราดีอารมณ์ดีเราก็จะเที่ยวอย่างมีความสุขนั่นก็หมายความว่าต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับออกกำลังกายให้สุขภาพของเราเนี่ยมีความแข็งแรง นะครับพร้อมที่จะเดินทางนะครับมีอารมณ์แจ่มใสนะครับไม่ใช่เดินทางไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมทางแบบนี้ก็คงไม่เป็นสุขทางด้านนี้นะครับหากเขาเรียกว่ามีคน ที่เป็นกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะครับคนมีโรคประจำตัวหรือเด็กเล็กนะครับอาจจะต้องเตรียมการเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับกลุ่มนั้นๆนะครับ ประการที่2นะครับต้องเตรียมยานพาหนะที่จะเดินทางนะครับถ้าเดินทางโดยรถยนต์นั่นหมายความว่ารถเนี่ยต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมนะครับ ทั้งที่สามารถเดินทางไปทางจุดหมายและที่สำคัญก็คือปลอดภัยในระหว่างเดินทางประการที่3นะครับก็คือในเรื่องของการเตรียมนะครับแล้วก็มีความรู้ที่เกี่ยวกับเส้นทางกับสถานที่ที่เราจะไปในกรณีที่พี่น้องประชาชนนะครับเกิดเหตุไม่คาดฝันโดยเฉพาะประเด็นที่มีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับถ้าเป็นภาวะฉุกเฉินนะครับสามารถโทร 1669 นะครับเพื่อขอรับบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแต่หากประเด็นที่พบนะครับเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพแต่ไม่ฉุกเฉินนะครับก็สามารถโทรสายด่วน 1422 นะครับ 24 ชั่วโมงนะครับเป็นสายด่วนของกรมควบคุมโรคที่จะให้ข้อแนะนำให้ข้อมูลให้ความรู้และวิธีปฏิบัติเพื่อให้พี่น้องนะครับสามารถเดินทางในช่วงสงกรานต์ได้อย่างปลอดภัยและก็เป็นสุขครับ